เพื่อนๆค่ะตรงนี้คือต้นหาดพัทยาเหนือเนาะนี่ค่ะ รถก็สิวิ่งลงมาตรงนี้แหละค่ะป้ากานต์ก็มาหม้องนี้คือกันจ้ะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้เนาะเป็นต้นหาดเลยค่ะ ของหาดพัทยาเนาะตรงนี้โรงแรมดุสิตค่ะ ที่เห็นห้องขาวๆอยู่นี่แต่ก่อนนี่เป็นที่ขายตั๋วเครื่องบินของเอ่อไทยการบินไทยค่ะเพื่อนๆตั้งแต่เกิดเรื่องโลกเรื่องราวมานี่ก็เลยบ่มีแล้วจ้ะเนาะเขาก็ปิดปิดไปนานแล้วจ้ะนี่ค่ะ คือ รถมาจากพัทยาเหนือจ้ะสิมาหนึ่งนี้เนาะลงมาหม้องนี้แล้วจ้ะนี่นี่มานี่เลยค่ะเป็นต้นหาดเนาะป้ากานต์สิพาย่างต้นหาดนี่ค่ะ มาตรงนี้ล่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เนาะแต่ก่อนนี่เป็นที่ขายตั๋ว ตอนนี้จะเป็นร้านอาหารหรือยังไงป้ากานต์ก็บ่รู้เนาะป้ากานต์จะลงไปหาดก็ไม่ลงนะคะแต่ว่ามื้อนี้ป้ากานต์บ่ลงไปชายหาดค่ะเพื่อนๆอันนี้คือต้นหาดเด้อค่ะ สวยมากงามหลายเนาะเราสิเราสิบ่ลงทางทะเลเด้อจ้ะมื้อนี้เราสิย่างไปตามถนนเนี่ยค่ะ เนาะไปเรื่อยๆจ้ะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะป้ากานต์ก็ยังบ่ทันรู้ว่าสิพาพี่น้องย่างชมไปฮอดหม้องใดเนาะแต่ว่าย่างไปเรื่อยๆก่อนเนาะจ้ะเนาะนักท่องเที่ยวก็ทรงสิหลายพอสมควรค่ะ ตอนนี้เนาะป้ากานต์ก็สิบ่เว้าอิหยังรบกวนเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ก็คือโรงแรมอมรีแล้วก็ฮอลิเดย์อินเพื่อนๆก็สิมีแขกพวกชาวต่างชาติค่ะส่วนมากเนาะช่วงนี้เนาะป้ากานต์ก็สิย่างไปเรื่อยๆค่ะตามนี่ล่ะไปกันเลยจ้าเนาะหม้องใดป้ากานต์รู้โรงแรมชื่อหยังป้ากานต์ก็สิบอกค่ะแต่ว่าก็สิบ่เว้าหยังหลายจ้ะเพื่อนๆเนาะย่างไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ เวลาประมาณ อาจจะเที่ยงกว่าๆแล้วเนาะเพื่อนๆป้ากานต์ก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนเนาะว่าโทรศัพท์มันเท่าใด โอ๊ยเดี๋ยวบ่เบิ่งเวลาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่ายโมงสี่สิบจ้ะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ดูว่าป้ากานต์สิใช้เวลาเดินดนปานใดเนาะ ทางย่างเพิ่นก็งามค่ะเพื่อนๆทางย่างเพิ่นปู เอ่อ หินงามค่ะแล้วก็มี ต้นอิหยังน้อ ต้นบักตาลต้นบักพร้าวพี่น้องต้นบักตาลก็มีแต่บักตาลผู้แหมจ้ะบ่มีหน่วยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าบางหม้องก็มีหน่วยอยู่ดอกแต่ว่าส่วนน้อยค่ะ ค่ะ
Yeah, exactly.
ตามร่มบักตาลก็สิมีที่นั่ง ให้จ้ะ มีที่นั่งให้เนาะเวลาเราย่างเราเมื่อยก็มีที่นั่งค่ะ
But you see, when if your eye is that thing, you like the stuff I buy me, uh, I'd be out and just like the, the girl for my I still in my hand I fucking look at the eye and the thing is just watching the eye. Fucking wonder how like like
อาจารย์ก็อาจสิบ่ย่างไวปานใดเด้อจ้ะเพื่อนๆค่อยๆย่างเนาะจ้ะมันเมื่อยค่ะตอนนี้ก็ เอ่อแดดจัดมากๆเลยจ้ะตอนนี้เนาะ ตามโรงแรมต่างๆค่ะ ช่วงนี้ก็สิมีแขกมาหนาตาแล้วจ้ะสำหรับเมืองพัทยาเนาะ นักท่องเที่ยวก็สิเข้ามาหลายพอสมควรจ้ะช่วงนี้ คึกคื้นอยู่จ้ะเนาะ คึกคื้นอยู่ สำหรับทางย่างก็สิมีต้นบักตาลนี่ละจ้ะไปตามถนนเนาะ รู้สึกว่า ก็มีฮ่มแน่แดดแน่ค่ะเพื่อนๆก็พอย่างอยู่จ้ะเนาะ ลมทะเลมาแน่ก็เย็นอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็โรงแรมชามิ่งอินค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สีบีชฟอนจ้ะ โรงแรมเดอะบีชฟอนนะคะ เดอะบีชฟอนฟอก ตรงนี้ก็สิเป็น ซอยอย่างน้อนี่ ซอยสี่ว่าซั่นเพื่อน จ้ะคิดว่าซอยสี่ค่ะ ซอยสี่ที่เห็นสูงๆแล้วก็สิเป็นไม้บีชรีสอร์ทจ้ะเพื่อนๆซอยนี่ก็สิมีหลายโรงแรมจ้ะ ซอยสี่ ช่วงนี้สิบ่มีต้นอันบักตาลแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆสิมีต้นบักพร้าวมาแทนค่ะ <laughs> มีต้นบักพร้าวสลับกับต้นปาล์มค่ะเพื่อนๆเนาะ จ้ะเพิ่นปลูกใหม่ค่ะต้นบักพร้าวนี่ ต้นบักพร้าวเนี่ยเอามาปลูกใหม่ค่ะ มันยังบ่ทันได้ติดดีจ้ะต้นบักพร้าวเนาะมันยังที่ บ่ทันได้ติดดีปานใด อันนี้คือปากซอยห้าค่ะเพื่อนๆซอยห้าก็สิมีหลายโรงแรมค่ะเนาะ เป็นเบดวิว เบดบีชวิวละวิลล่านะคะข้างในนะคะ อืม อันหม้องนี้จะแต่ก่อนให้เป็นสร้างเป็นโรงแรมจ้ะตอนมันก็ร้างไปสักพักหนึ่งเนาะตอนนี้เพิ่นก็มาเฮ็ดใหม่ค่ะ แต่ว่าเพิ่น มีอิหยังแหน่มีธนาคารมีหยังนำค่ะข้างในเนาะ ป้ากานต์ก็บ่ทันได้เคยเข้าไปเบิ่งค่ะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ ตอนนี้เราก็สิย่างไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ
สบายสบายดีวิ่งเที่ยว
ช่วง นี้ก็สิมีต้นมะพร้าวปลูกใหม่ค่ะแล้วก็ต้นปาล์มนำเนาะ เพิ่นปลูกใหม่ใหม่จ้ะบ่ทันได้ ติดดีดอกป้ากานต์ว่าเพิ่งจะปลูกเนาะ เพิ่นก็มีไม้ค้ำไว้อยู่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้ก็โรงแรม ซีเล็คชั่นพัทยาจ้ะเพื่อนๆเล็กๆเนาะ ตอนนี้ป้ากานต์ก็มาถึงปากซอยหกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะซอยหกเนาะ ซอยหกที่เดียวเห็นอยู่นี่จ้ะ ก็มาถึงอ่า บริเวณศาลของเจ้าพ่อ เกตงามค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นที่ สักการะบูชาของ ชุมชนชาวไทยจ้ะเพื่อนๆเนาะ มีสถานีสูบน้ำเพิ่นจ้ะ ท่อบักใหญ่เลยเพื่อนๆ ท่อบักใหญ่เลย อันนี้ก็ ซอยยศศรีติดกับซอยหก อันนี้ค่ะคือศาลเจ้าพ่อเกตงามเนาะ ช่วงนี้ก็สิมาสลับกับต้นอิหยังเนาะเพื่อนๆนี่ป้ากานต์บ่รู้จักเด้อค่ะว่าต้นหยังค่ะแต่มันก็เป็นร่มเงาสวยงามค่ะ แล้วก็ฝั่งทางถนนก็สิเป็นต้นมะพร้าวคือเก่าเลยจ้ะ แต่ว่าฝั่งทางทะเลนี่มันคือต้นอิหยังเนาะ ป้ากานต์ก็บ่รู้ค่ะเนาะ ก็สิมีหอยเป๋น้อง แขวนห้องน้อยอยู่ต้นไม้ค่ะ โอ้ยบรรยากาศ ดีดีจ้ะเพื่อนๆ แขวนผูกเปบรรยากาศ อ่าบ้านเฮาเลยจ้ะ เฮ็ดให้คิดถึงบ้านเฮาเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ คิดถึง ทุ่งไร่ทุ่งนาสมัยบ้านเฮาแต่ก่อนที่อยู่พู้นล่ะเนาะผูกเปนอนให้ลูกนอน อยู่ ฮ่มไม้อยู่เถียงนาเนาะจ้ะ ฝั่งตรงข้ามนั่นเป็นตลาดค่ะเป็นตลาดกลางคืนเนาะเพิ่นก็สิมาเปิดช่วงยามมื้อแลงน่ะจ้ะช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีอยู่จ้ะเนาะเงียบเงียบจ้ะ สำหรับต้นไม้ตามทางเดินทางย่างนี่ก็ สลับกันไปจ้ะเนาะ สลับกันไปค่ะเพื่อนๆ แต่ก็พอให้ร่มเงาได้อยู่จ้ะ พอให้เราได้พักได้เย็นได้อยู่เนาะ ถ้ามันร้อนหลายก็พัก ร่มไม้สักพักค่ะเพิ่นก็สิมีที่นั่งให้เป็นจุดๆไปค่ะเพื่อนๆเนาะ ป้ากานต์ว่าก็โอเคอยู่นะคะป้ากานต์ว่าเนาะ โอเคอยู่ค่ะมาเดิน เล่นชิลๆนอนยามมื้อแลงเนาะ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงค่ะมาเดินออกกำลังกายเนาะ แต่ว่ายามนี้เนี่ย ร้อนแรงค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่คือโรงแรมปาล์มบีชค่ะปาล์มบีชรีสอร์ทเนาะ ปาล์มบีชรีสอร์ทจ้ะเพื่อน แล้วก็ถัดไปก็คือฮาร์ดร็อกค่ะ ฮาร์ดร็อกค่ะเพื่อนๆเพิ่นสิมีสัญลักษณ์เป็นรูปกีตาร์เนาะ โรงแรมฮาร์ดร็อก ฮาร์ดร็อกเพิ่นมี สัญลักษณ์เป็นรูปกีตาร์ค่ะโรงแรมฮาร์ดร็อกเนาะก็อยู่นานมากๆเลยค่ะตั้งแต่โดนแล้วเนาะ โดนโดนแล้วจ้ะโรงแรมนี้เนาะ โดนมากๆ
Лучше, чем твою хорошую. Это ถ้าจะไปไป เนี่ยก็ไปส่ง location ไว้เลย ส่ง location ไว้แล้วเขาบอกว่าถ้าหนึ่งชั่วโมงไม่ตอบมา ให้โทรหาหน่อยนะอะไรอย่างนี้
เพิ่นตั้ง เวทีค่ะเพื่อนๆป้ากานต์ก็บ่รู้ว่า งานอิหยังเนาะ อ๋อตั้งแต่งานนั้นพัทยาบิกินี่พู้นล่ะค่ะเพื่อนๆเพิ่นบ่ทันได้ อันรื้อออกเนาะ อันนี้คือพัทยากลางนะคะตรงไปนี่คือทางลง พัทยากลางจากป้ากานต์ก็มาถึงตรง ทางแยกขึ้นพัทยากลางนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพื่อน ก็ก็มาถึงสี่แยกพัทยากลางสามแยกพัทยากลางค่ะ ขึ้นตรงนี้คือขึ้นไปพัทยากลางนะคะเพื่อนๆนะคะ ขึ้นไปพัทยากลางจ้าเนาะมือขึ้นไปพัทยากลางป้ากานต์มาถึงหมองนี้ป้ากานต์ก็จะขอ จบคลิปนี้ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคันเพื่อนๆถูกใจ ก็กด ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ป้ากานต์ในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ากานต์มาทำคลิปอีกต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า